ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ เรื่องย่อละครเรื่อง ชิงรักริษยา รณพี นักธุรกิจหนุ่มใหม่ไฟแรงเจ้าของบริษัทประกันยักษ์ใหญ่ ประสบความสำเร็จรอบด้าน ทำเซอร์ไพรส์อินดี้ คนรักไฮโซด้วยการขอแต่งงานบนเรือยอชต์กลางทะเล โดยทั้งคู่จะแต่งงานกันทันทีที่กลับเข้าฝั่ง แต่กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เมื่ออินดี้พลัดตกเรือจมหายไปในทะเล แต่รณพีมีความหวังว่าอินดี้ยังมีชีวิตอยู่ จึงพยายามออกตามหาอยู่หลายเดือน แต่ในที่สุดก็ไร้วี่แววขณะที่วรพรและอาร์ตป้าและน้องชายของอินดี้เองก็ทำใจกับการหายไป และคิดว่าอินดี้คงเสียชีวิตแล้ว จึงพากันจัดงานศพให้อินดี้ เวลาผ่านไปหลายเดือน รณพีก็ต้องเจอวิกฤตในชีวิตอีกครั้ง เมื่อสุโขประกันภัยของรณพีกำลังประสบปัญหาจากสภาพคล่องทางการเงินอย่างหนัก ทำให้ดุรงและรัฐยาพ่อแม่ของรณพีตัดสินใจควบสุโขประกันภัยเข้ากับสหประกันภัยของวิเชียรและอิสรีเพื่อรักษาผลประโยชน์ทางธุรกิจและการรวมของสองบริษัทประกันภัยครั้งนี้ทำให้รณพีได้พบกับม่อน ลูกสาวคนโตของวิเชียรด้วยความใกล้ชิดทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วในที่สุดรณพีก็ตัดสินใจขอม่อนแต่งงานซึ่งม่อนก็ตอบตกลงทันทีแต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเมื่ออินดี้มาปรากฏตัวในงานแต่งของรณพีและม่อนสร้างความตกตะลึงให้กับรณพีเป็นอย่างมากอินดี้กับม่อนบังคับให้รณพีเลือกรณพีตัดสินใจเลือกอินดี้เพราะเขาเคยขออินดี้แต่งงานไว้ก่อนที่อินดี้จะหายตัวไปทำให้ม่อนเสียใจเป็นอย่างมากม่อนจึงยื่นคำขาดให้รณพีอยู่กับตนก่อนหกเดือนจากนั้นจึงจะหย่าเพื่อเป็นการรักษาชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของตัวเองอินดี้ดีใจมากเฝ้านับวันรอรณพีกลับมาแต่สุดท้ายอินดี้ก็รู้ว่าม่อนไม่ได้คิดจะหย่ากับรณพีจริง แค่ต้องการยื้อเวลาเพื่อไม่ให้รณพีกลับมาหาตนอินดี้กับม่อนเริ่มเปิดศึกเพื่อแย่งชิงรณพีด้วยเหตุนี้ทำให้รณพีได้เห็นความร้ายกาจของทั้งคู่ซึ่งไม่เหมือนผู้หญิงแสนดีที่เขาเคยรู้จักสุดท้ายรณพีจึงตัดสินใจไม่เลือกใครสร้างความเจ็บปวดให้กับทั้งม่อนและอินดี้เป็นอย่างมากแม้ว่ามิ้นน้องสาวของม่อนจะพยายามห้ามเพราะไม่อยากให้พี่สาวต้องมาเสียใจภายหลัง หลังหย่าขาดจากรณพีม่อนจึงบอกรณพีว่ากำลังตั้งท้องและเขาจะไม่มีสิทธิ์ในตัวลูกทำให้รณพีโกรธมากแต่ด้วยความรักที่มีต่อลูกจึงหาทางเจรจากับม่อนด้านอินดี้ที่ยังรักรณพีอยู่เต็มหัวใจเมื่อรู้ว่าม่อนตั้งท้องจึงวางแผนกับแอลเพื่อนสนิทปล่อยตัวเองให้ตั้งท้องลูกของรณพีเช่นกันรณพีจึงถูกบีบให้ตัวเองต้องเลือกอีกครั้งมีหนำซ้ำยังถูกตราหน้าจากสังคมว่าเป็นผู้ชายที่ไร้ความรับผิดชอบสุดท้ายความรักที่ต้องแลกมาด้วยการแย่งชิงจะลงเอยอย่างไรติดตามชมได้ในละครเรื่องชิงรักริษยาทางช่องวันสามสิบเอ็ด